Mercedes-Benz e250 cgi AMG 1.8 w207 เกียร์ออโต้ปี 2010 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวยค่ะ หรูหราดูดีมาก ๆ เลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีแดง ปรับไฟฟ้ามี memory 3 จุด กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็กรอบคัน กุญแจรีโมทน้ำเต้า กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ หรูหราดูดีมาก ๆ เลยค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 12,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 24,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เป็นรถคูเป้2ประตูที่น่าใช้ดูดีมาก ๆ เลยนะคะ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ